สวัสดีครับ คุณเน่งคุณเมย์
ครับ
เอ่อจะมาแจ้งว่าถ้าทำงานเสร็จแล้วอย่ากลับเกินสี่ทุ่มนะครับต้องรีบกลับบ้านนะครับเพราะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงกาฟิล
เคอร์ฟิวหรือเปล่าครับ
ไม่งั้นผมจับ
ถึงขั้นจะจับหนูเข้าตารางเลยเหรอคะ
จับก้นคุณนี่แหละ
คุณอย่ามาพูดกับสารวัตรแบบนี้นะไม่งั้นคุณจะต้องโดนปรับ
โอ้โหพี่ถึงขั้นแบบจะพาหนูไปปรับทัศนคติเลยเหรอคะ
ไม่ปรับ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 นี่แหละ
งั้นดีเลยเดี๋ยวผมช่วยล็อก
อ๋อล็อกกุญแจมือเหรอ
ล็อกห้องอะเดี๋ยวผมชอบกินแซนด์วิชอยู่แล้ว
ดีดีดีอย่าเกินสี่ทุ่มกันแล้วกัน
อย่าเกินนะฮะอย่าเกิน
นะโอ้โหทำงานกันไม่หยุดเลยยอดขายสุดยอดเลยในตอนนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับมา
ขอตั้งด่านตรงนี้หน่อยนะ
เอาได้เลยครับ
ขอปฏิบัติหน้าที่ก่อนเอาจ่าไปดูให้ดี
ครับผมครับ
ใครมีพิรุธก็ เรียกเขามาโอ้ย
มึงนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
เออน้องน้องน้อง
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมานี่
ไล่น้องโอ้ยเลี้ยวตรงนี้
มึงนี่ก็ขี่ไม่รอกูเลยนะ
เฮ้ยโถ่รถมันแรงไม่ตามหรอวะ
โอ้ยหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลยน้องดื่มป่ะเนี่ยดื่มป่ะ
ไม่ได้ดื่มครับ
เป๋มาขนาดนี้เหรอไม่ดื่ม
ไม่ได้ดื่มพี่ผมแดก
เฮ้ยนี่เจ้าที่ตำรวจพูดจาให้ดีหน่อยน้อง
อะไรอ่ะ
เมาใช่เราอ่ะ
ฮะ
เมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เมาคนเมาแล้วขับรถได้อ่ะ พี่บ้าป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อง เอาที่แน่ๆไอ้คนนั้นอ่ะ มันมาเองป่ะเนี่ย
ครับ
มาด้วยกันป่ะ
นะเพื่อนเองป่ะเนี่ย
ไม่ได้มาผม
เฮ้ยน้องน้องวาง
ไหมดูแลเพื่อนใครไอ้คนนั้นอ่ะ
ไม่ได้มาผมอ่ะ
มึงทำให้กูสั่งเมาเลย
เฮ้ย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 
ไอ้น้อง
เยี่ยวรถล้อเฮ้ยบ้า
ไอ้นั่นไม่ใช่เพื่อนเอง
แม่เพื่อนผม
เพื่อนผม
แต่ว่าไอ้คนนี้เพื่อนเอง
อะไร
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนกูเนี่ย
เฮ้ย
เพื่อนมึงป่ะ
เฮ้ยกูไม่รู้เรื่อง นี่เพื่อนมึงเปล่าไปเพื่อนมึงอะไรเพื่อนมึงเปล่า
คุณไม่ต้องโบยเลยจอดรถให้ดีจ้าจับไว้ค้นตัวหน่อย
ค้นตัวหน่อยดิ
มีสารยาเสพติดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรป่ะเนี่ย อ่าไม่มีอะไรนะไม่มีสิ่งเสพติดนะไม่เจอครับไม่เจอ
คนยังไงคนที่ดี
ใครอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ข้าจะถอดออกนะมึง
ใจกูหายแวบเลย
หายบ้าเลยเฮียเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวคนนี้คนนี้ด้วย
อ่านั่ง
ไม่เจออะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่
อีกคนนึงเฮ้ยอะไรเนี่ยเคาะเต็มคอเลย อะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย แจ๊ด
อะไร
เหมือนว่ากูจะเห็นผีว่ะ
มึงบ้ามึงรั่วเปล่า
เนี่ย
เมาเลอะเทอะมึงอ่ะ
นี่ไงผี ชัวร์เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
หลอนด้วยอ่ะ
จริงๆเมาปะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้มีคาถาเว้ยมีคาถาเว้ย
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา นะเมติมาเอา
โอ้ย มึงก็เลิกท่องสักทีไอ้นี่ก็ท่องคาถาไอ้นี่ก็ของขึ้นโอ้โหสั่นทั้งตัวเลยเป็นอะไรกันเนี่ยต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวจับเข้าโรงพักให้หมดเลย
ไม่เรียกว่าใครผมไม่รู้จักอะ
มากับคุณหรือเปล่า
ไม่ได้มาผม
ไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหม
สั่งเมาไงเนี่ย
ไปนั่งรอก่อน
ไปนั่งรอก่อน
เดี๋ยวสั่งเมาแล้วจะปล่อยเอารถขยับไป
ไปไปไป
โอ้โหดัดแปลงสภาพทั้งนั้นเลยอะรถคุณเนี่ย
เออ โอ้โหไปขี่มีป่ะเนี่ย
ไม่มีมีใบ เค เอฟ ซี
โอ้คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ โธ่ เนี่ยเจอตำรวจนอกเครื่องแบบเลยเนี่ย
สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
เนี่ยเจอตำรวจนอกเครื่องแบบตลอดเลยอะ ผมผิดข้อหาอะไรครับ เอาไปได้เหรอฮะ
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ
ปล่อยมั่วได้ไงเรา
ยังไม่ได้ตรวจเลย
เฮ้ยตำรวจจริงนี่หว่า
เออ จอดตรงนี้
เฮ้ยของจริงอ่ะของจริงด้วยอ่ะ
ฮะ นี่บอก เฮ้ย
เอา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 รถทับขาเฮ้ย
เฮ้ย รถทับขาเป็นไงบ้าง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไร
จะไปไหนกันจะไปไหนกัน
จะได้จะได้ขับมาไม่มีอะไรครับพี่
อ๋อไม่นะน้องเขาเจอตำรวจเขาอาจจะตื่นเต้นก็ได้ครับไม่มีอะไรฮะ
รถดัดแปลงสภาพด้วย
ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ยตื่นเต้นใช่ไหม
มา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 ครับพี่
อ๋อ
สวัสดีครับคุณตำรวจจราเขา
จราจร
จราจร
เฮ้ยเจอจราเขาอ่ะ จับเลยฮะจราเขา
เขาตกใจ
เขาไปจับเขาทำไมเขาก็ตกใจ
ขอทำความเข้าเฟิร์มครับ
เขาลบ
โอ้ตลกตลกด้วยนะ
จะไปไหนกันจะไปไหนกัน
จะไปไหนกัน
ผมจะจะจะรีบกลับบ้านครับไม่ไม่มีอะไรครับพี่
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงตะปูนี่ครับพี่
โอ้ไม่สบายป่ะเราอะ
แล้ว
มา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 
ไม่สั่นทั้งตัวเลย
เออเหมือนไม่สบายเลยอะโอ๊ยงั้นรีบไปไปไปหาหมอกินยาอะไรก็รีบกลับบ้านไป
ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ไปเออไปเลยครับ
เฮ้ยฮะ
บอลไปบอลบอลไป เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายพี่
อ่าไป ไม่ต้องไปไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่
ปล่อยเขาไปได้ไงปล่อยเขาไปได้ไงมีพิรุธขนาดนี้คุณปล่อยเขาไปได้ยังไง
เขาพิรุธอะไรล่ะครับเขาอาจจะไม่สบายก็ได้หรืออาจจะตื่นเต้นก็ได้ครับเขาจะ
บ้านคุณอยู่ไหนผมถามว่าบ้านคุณอยู่ไหน
พระประแดงครับ
ไปพระประแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
จะขับไปถึงได้ยังไงรถสภาพขนาดนี้พังแล้ว
เอาเดี๋ยวผมค่อยๆขับไป
รถสภาพเก่าขนาดนี้นะครับ ผมขอแนะนำครับนี่เลยครับ Hilux Revo จี อาร์ Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อดีไซน์สปอร์ตทั้งภายในและภายนอกครับบอกเลยว่าตัวจริงสายซิ่งยังต้องยอมครับ
เพราะว่าคันนี้นะคะเขาจัดเต็มด้วยชุดแต่ง จี อาร์ Sport ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเบาะหนังดีไซน์สไตล์สปอร์ตนะคะรวมไปถึงพวงมาลัยที่เปลี่ยนเกียร์ได้แบบรถแข่งแถมยังมีระบบ Toyota Safety Sense ที่จะช่วยให้คุณขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางอีกด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้โห อะไรมันจะโดนใจได้ขนาดนี้ แล้วมีอะไรอีกบ้างไหม
ก็ต้องมีสิครับเพราะคันนี้นะครับเขามาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ดี Super Power ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าครับช่วงล่างแบบ monotube ขับสนุกหนึบแน่นนิ่งสไตล์สปอร์ตรับประกันครับว่าขับสนุกนุ่มสบายแน่นอนครับผมสนใจสักคันไหมฮะ
สุดยอดเลยพี่เท่สุดๆเลย แม่ผมต้องจองสักคันต้องจัดสักคัน แต่ว่าว่า
จ่าไปดูดิ
เฮ้ย
เอาลงมา
เฮ้ยลงมา ลงมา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 
ไอ้ตุ้มแมงลงมาดิ ไอ้ตุ้มแมง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพักด้วย
ลงมาดิไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เนี่ย แต่วันนี้น้อง
คุณยังไปไหนไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่มาจัดแล้วกันครับครับแต่วันนี้ผมต้องรีบกลับบ้านก่อนนะ
อะไร คุณกลับไปได้ฮะ
เอ้ยพี่พี่พี่
กลับก่อนครับกลับก่อนครับ
พี่ฮะเฮ้ยจะ รถเขาดีจริงๆนะ
ใช่
หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
อ่าร้านขายยาทั่วไป
คุณเมามากเลยนะ คุณลุกมางี้บอกแล้วทีหลังอย่าพักแดกข้าวกันเห็นไหมเนี่ย อิ่มไม่ทันอิ่ม
เมาเอ้ยไม่เมาไม่เอาเลย
ถอยมาเนี่ยกระเป๋ามานี่เองเอากระเป๋ามานี่
ครับ ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
เอากระเป๋าวางนี้
อย่าอย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
คุณคุณรู้กับสารวัตรไม่มีอะไรครับ
คุณมีพิรุธอ่ะ
ผมไม่มีอะไรนะครับ
ก็บอกว่าเอากระเป๋ามา
อย่าเลยครับอย่าเลยครับผมผมกระเป๋าครับ
ออกมามามาเลย
เอาวางนี้
เอากระเป๋ามา
อย่าครับคุณตำรวจอย่าฮะ
ไม่มีอะไรโถ
อย่าขัดขืน
เอาวางนี้เทนี่ฮะ
ไอ้นี่
เทออกมา ดูเลยฮะคุณดูเลย จ่าจับดูดิ
น้อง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 ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ต้องตรงนี้ตรงนี้มันมีรูเออไปเล่นอะไรไปอยู่ดีๆอย่าไปยุ่งกับรถเขาเอา
เอาตั้งให้ได้นะจ่าตั้งให้ได้นะ
เหมือนเขาเหนื่อยแล้ว
ไอ้นั่นไม่เหนื่อยหรอกจ่าเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย ผมรอผมรอเอาให้ได้
ผมจะทำไม่ได้ครับชีวิตผมกับราชการแค่ตั้ง
สารวัตรทำให้เขาดูสารวัตรทำให้เขาดู
สารวัตรทำให้ดูหน่อยครับ อ่า
เอาไว้อย่างงี้ก่อน
เนี่ยเห็นไหมคุณถึงได้เป็นจ่าตลอดชีวิตไงนี่คือความเป็นผู้นำสุดยอดครับจ่าครับ
วางไว้ก่อน นี่ ไม่เป็นไรฮะต้องช่วยประชาชนกระเป๋าคุณคุณ
ครับผม
เฮ้ย
ถอย
เฮ้ยน้องไง
คุณสองคนถอยไปสองคนถอยไป
ถ้ามึงเป็นขนาดนี้กูเอาไปประหารดีกว่า
อะไรของมือก็อะไรของมือ
มีพิรุธเยอะมากเลยเนี่ย
อยู่เฉยเฉย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค้นดูก่อน
ดูฮะมีอะไรบ้าง มีอะไรแล้วบอกด้วยนะฮะ
เฮ้ย
สวยแล้วพ่อ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอล
เฮ้ยทุกคนอย่าอยู่กัน
คุณตำรวจ
อยู่กัน
คุณตำรวจ
อยู่กันที่
มาเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับขอโทษ
โย
นี่ทำได้ยังไงฮะ ในที่สาธารณะเนี่ยฮะมึงเอาปืนไฟแช็กมาทำอะไรฮะ แล้วเอามาใส่กระเป๋าแบบนี้ฮะแล้วถ้าเกิดแก๊สมันรั่วกระเป๋าไหม้เนี่ยพินาศไปเนี่ยเฮ้ย
ระวังด้วยฮะ
พกเอาไว้พกเอาไว้
ขอโทษครับ พ่อผมติดบุหรี่ฮะ
เออพกเอาไว้ที่ตัว
ไม่ควรนะไม่ควรนะ
ทีหลังอย่านะระวังมันอันตรายเฮ้ย
อันตราย
เอ๊ะอันนี้ มันยังไงครับมันคุ้นๆนะครับ
เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นยาเสพติดแล้วล่ะ
ไม่ได้แล้วตอน
ผงผงก็เปล่าผงก็เปล่า เช็คเช็ค
สวยแล้ว
อุ้ย
สวยแล้วพ่อ สวยแล้ว
เอ้ยดมกลิ่นแล้วมันต้องชิมดูครับครับผม
ใช่ไหม
โอ้โห น้อง บอกได้เลยนะ
โดนแล้ว
นี่ถ้าไปทำขนมถ้วยฟูนะมึงรวยเละเลยอะ แป้งดีมากเลยน้อง
ครับ
ฮะอันนี้แป้งดีมาก
พอดีแม่สั่งซื้อฮะ
อ่าเก็บไว้ดีเออ
ครับพี่
แป้งเหรอ
ทีหลังแป้งครับ
โอเคไหมเอาใส่กระเป๋าก็คืนกลับคืนเข้าไป
เออเอาไปไปไปน้อง
เอาคุณกลับกลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย
ขอบคุณมากครับสารวัตร
นึกว่ามีอะไรกลับบ้านได้
ไปไปไป
เดี๋ยวรถกลับไปด้วย
เดี๋ยวผมซื้อเครื่องดื่มมาฝากนะครับสารวัตร
โอ้ยขอบคุณมากน้องๆขอบคุณมากโอเค
ไปพ่อ พ่อไปไปพ่อไป
เออ
อ่าน้องสองคนกลับได้เลยลูก
เอามามามา
ครับ
วันนี้ไม่จับนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ทีหลังหมวกกันน็อกใส่ด้วยแล้วก็พกแบบขี่ด้วย
ได้ครับ
กลับได้เลยกลับได้เลย
ได้ครับ
แล้วอยากกินเหล้าครับ
นี่มึงตัวมึงนี่ไม่เปลืองไวเลสเลยครับ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ